ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะคะ ซุมื้อนี้นะคะ อยากกินผักหวานนี่บ่ต้องขึ้นภูยากนะคะ เฮาเก็บอยู่บ้านก็ได้นะคะ นี่เป็นผักหวานอยู่บ้านเฮาเองนะคะ อยากกินเมื่อไหร่ก็เก็บนะคะ เหมือนหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ บ่แม่นเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เป็นต้นผักหวานค่ะ มีหลายค่ะ อันนี้ก็หลายค่ะ นี่แกงส้มใหม่สดๆ นี่แซ่บแฮงค่ะ แหย่ไข่มดแดงหลายค่ะ นี่ค่ะ กำลังแตก นี่เล็กๆ เลย กำลังแตกยอดนะคะ แตกยอดมานะ <laughs> แตกยอดนะคะ รอให้มันยาวกว่านี้นะคะ แหย่ไข่มดแดงมันนี่แซ่บแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกนะคะ กับบ้านไร่ปลายเขาค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เฮาได้มาเที่ยวบ้านยายนะคะ อยู่ไหนติวเตอร์ บ้านยายอยู่ไหนครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ เอาดีๆ อย่าปัญญาอ่อน บ้านยายอยู่จังหวัดอะไรครับ บ้านยายอยู่จังหวัดเลยครับ อยู่อำเภอเอราวัณครับ มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งต้นผักหวานเนาะค่ะ ต้นผักหวาน อันนี้เป็นต้นผักหวานที่ตาเฒ่าปลูกไว้นะคะ
ขอกินหน่อย
เอ้า มันกินได้เหรอลูก ต้นผักหวานปลูกตั้งแต่ติวเตอร์ยังไม่เกิดเลยนะ ตั้งแต่แม่เด็กๆ นะคะ ได้อายุประมาณ 25 ปีค่ะพี่น้อง ต้นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมากค่ะ หมากผักหวาน นี่ หมากมันนะคะ ให้มันแก่เนาะ ให้มันแก่เหลืองๆ แล้วเฮาก็สิสามารถเอาไปปลูกได้นะคะ ไปปลูกได้ ต้นนี้ก็สิมีหมากนะคะ มีหมากเป็นยอดนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง สาม สี่ ห้าต้นเนาะค่ะ ห้าต้น ปกติเนาะค่ะ ปกติมันจะมีอยู่สามต้นนะคะ สามต้น ต้นนั่นสิเป็นแต่ สิมีแต่ใบเนาะค่ะ จะมีแต่ใบกับยอดนะคะ ต้นนี้มีแต่หมาก มีแต่หมาก หมาก เออ
ขายบ่ หมากมันขายบ่
อันนี้นี่ หมากนี่ก็ขายค่ะ ขายกิโลละ 300 นะคะ กิโลละ 300
แม่
300 ค่ะ แม่ นะคะ แต่ว่า
เยี่ยมตา
ครับ ปีนี้
แม่เพียงตา
ปีนี้มันบ่หลายปานใดเนาะค่ะ ทุกเทื่อนี่สิห้อยหย่อยย้ำยางเลยนะคะ เต็มนะคะ เต็มเลยนะคะ นี่หมากมันเหลืองๆ นะคะ เห็นไหมคะ นี่ เหลืองๆ นะคะ เหลืองๆ แล้วเฮาก็สิเอาไปให้มัน เอาไปลงเพาะเนาะ เพาะใส่ถุงดำไหม ปกติก็จะไปลงเพาะใส่ถุงดำนะคะ มันก็จะมีวิธีอยู่ เดี๋ยวให้มันแก่ก่อนนะคะ ก็สิมาขอย้ายไปปลูกนะคะ ไปปลูก ผู้ใดสนใจก็ออเดอร์เข้ามานะคะ ออเดอร์เข้ามา เนี่ยค่ะ เยอะเลยนะคะ เยอะเลย เมื่อก่อนมันมีแค่สามมั้งอันนี้มันเป็นนอมันบอตา อันต้นนี่ค่ะ มันเป็นออกมาจากต้นนี้นะคะ
แตก
เออมันแตกหักนะคะ มันแตกหักความมาอยู่เมืองเลยจริงๆก็เป็นคนไทยเลยเนาะค่ะ ไปอยู่ขอนแก่นโดนก็บอกว่าขอนแก่นนะคะเนี่ยก็จะแตกนี่ออกมาเนี่ย25 ปีเนาะก็เก็บกินแน่นะคะ เก็บกินแน่ให้พี่น้องแน่นะคะ แต่ว่าปีนี้เฮาว่าสิเอาไปหนูนะคะ ว่าสิเอาไปเพาะพันธุ์นะคะ เพาะพันธุ์เป็นต้นกล้านะคะ จะลองทำดูว่ามันจะได้ผลไหมนะคะ จะได้ผลไหมเนี่ยค่ะ พาดูรอบๆ
ขายดีก็เพราะผมไม่ได้ตาขายนี่ทั้งหมดหลาย
นี่นะคะ
ตาขาย
นี่เต็มเลยนะคะ เอาขึ้นสูงๆนะคะ ตรงสูงๆสังเกตนะคะว่าตรงนู่นยอดมันนะคะ จะเหลืองละเหลืองละ นะคะเหลือง นี่อันนี้ก็มี
อันนี้ต้น
ก็ขีดละ20 3ขีด50 บาทนี่นะคะ ใส่มัน สูงนะคะ ดกหลายเอาได้เอาไม้ค้ำไว้เนาะค่ะ เขียวนะคะโอเค อันนี้ก็ดอก มีดอกบัวดินนะคะ หรือบัวสวรรค์นะคะ สีขาว หลายเลยค่ะ ต้นนี้หน่อยก็มีค่ะนี่กำลังปลูกนี่เก็บได้ค่ะ ยื้อหอดพร้อมนะคะนี่ต้นนี้ก็มีค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งเนาะอันนี้ก็ใช่มั้นี่
ต้นเขียวหวาน
โอ้ส้มเขียวหวานโอ้ส้มเขียวหวานเนี่ยค่ะ
ต้นอ่อนอยู่เนี่ยต้นน้อยอยู่
อันนี้ต้นน้อยๆอันนี้จักปีแล้วค่ะนี่
อายุประมาณ
โอ้อันนี้ 5 ปีนะคะ คนปลูกบอกว่า อันนี้5 ปีค่ะแต่เท่าวานะคะเนี่ยค่ะจะต้นสูงประมาณนี้นะคะ
ก็มาดูหน่อมัน
เออ
ตา
โอ้นี่ไง
ตรงนี้มันกำลังขึ้นนี่
โอ้พี่น้องคะต้นอยู่นี่ใหญ่ๆนี่ มันมาแทงนอตรงนี้ค่ะ แทงนอขึ้นมานี่ โอ้ มันมานำหากค่ะ หากมันออกมาเนี่ย รากนะคะ รากยาวๆออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดหน่อขึ้นมา
ขุดแล้วก็เลยพ่อฮัก
ตาเฒ่าก็เลย เห็นนะคะ ตาเฒ่าก็เลยมาบำรุงนะคะ เดี๋ยวอีกจัก2 ปีมันก็สิใหญ่ค่ะ อันนี้5 ปีเนาะพี่น้องเนาะ
ไงไหว
ต้องเอาพืชพี่เลี้ยง
ต้องเอาอย่างเลี้ยงมันก็ค่ะ
ต้องมีต้นไม้ป่ะครับ
ต้องมีต้นแคแต่ปกติที่ดูเนาะ
มันเกิดกับ
เขาบอกว่ามันจะชอบอยู่กับต้นแคนะคะเป็นพี่เลี้ยงมันเออต้นแคนะคะ
ต้น
ต้นดอกแคเขาเนี่ยนะคะต้นแคเนี่ยค่ะ โอ้งามเลยพี่น้องเนาะนี่เนาะแต่ว่าเขาต้องเอาเนี้ยปิดไว้เนาะเดี๋ยวหมาสิไม่ยอง
มันไกล
เนี่ย รากจากต้นนี้นะคะ รากจากต้นนี้มานี่นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นรากใช่ไหมตาเฒ่า จากต้นนั้น
แมน
อันนี้ก็เป็นฮากนะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เกิดจากรากจากรากค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราบ้านไร่ไปเขาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นะ ต้น ส่งแล้วเก็บทองเนี่ย